วันนี้พบกับแกะลังเกม part สามนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงต้นเดือนครับ ก็ของเข้าเยอะหน่อย มาดูกันว่าเราได้เกมอะไรมาบ้างนะครับ เอ่อ ของเยอะจริงๆนะแบ่งไว้เป็นสาม part เลย อันแรกนะครับเป็นแผ่นของ ps1 นะครับ เกมนี้เป็นเกมแข่งรถที่ชื่อดัง อ้าว อ๋อ นึกว่าไม่มีแผ่นอยู่ตรงนี้ อ๋อ ไม่มี อ๋อ แผ่นอยู่นี่ฮะ อืม ในตัวคู่มือก็เยอะเลยฮะ คู่มือใหญ่ใช้ได้เลย แล้วก็แผ่นที่สอง แผ่นที่สองอยู่ที่นี่ครับ คู่มือมีสองคู่มือเลยนะครับ เกมก็มีสองแผ่นเลย ตอนนี้มันยังเช้าอยู่นะครับ ตีสี่ ขยันมาก ตื่นมาถ่าย ถ่ายคลิปตอนตีสี่ ดูจากการตัวที่ใส่แผ่นเนี่ยฮะ น่าจะใส่เกมได้สี่แผ่นเลย ทีนี้เปิดมาแล้วเจอวงๆ น่าจะตกใจครับ มันซ่อนอยู่ฝั่งนะ แล้วก็รู้สึกเหมือนจะเป็นฐานรองเมาส์ของเครื่อง Super Famicom นะครับ นี่ก็ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เกม ไม่แน่ใจว่าเป็นเกมอะไรนะครับ ของเครื่อง พี เอส สอง แต่เกมนี้เหมือนจะดังนะครับ เพราะว่ามี เอ่อ ออกหลายเครื่องเลย ที่เจ๋งก็คือมีตัว Memory Card ให้มาด้วยครับ คู่มือก็น่ารักดีฮะเหมือนจะเป็นเกมแนวจีบสาวนะครับ ญี่ปุ่นก็จะฮิตเกมแนวนี้กันสายโอตาคุน่าจะชอบนะครับ นี่ครับ เครื่องแผ่นเกมของเครื่อง Wii ครับ เอ่อ เกม One Piece นะครับ อืม ผมว่าผมจะมีแผ่นภาคสองอยู่ ได้อันนี้มาก็ครบเลย ครบทุกภาค มีคู่มือด้วย ภาคสองที่เคยเล่นมาก็สนุกดีครับ เป็นแนวแบบ ตะลุยเป็นฉากเป็นฉาก Open World นิดๆ แต่ไม่ได้ Open World จ๋ามากนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ระดับเซลดา นี่ครับเห็นมีเกมหนึ่ง เกม Dragon Quest Swords Swords อ่านดีๆครับ เดี๋ยวมีคนจับผิดเรื่องภาษาอังกฤษ Swords ครับ <laughs> คืออ่าน Swords ละ ภาคนี้น่าเล่นนะครับ แต่จริงๆผมยังไม่เคยเล่นของ เอ่อ เครื่องวีเลย ไม่มีเวลาเลย ขายเกมแต่ไม่มีเวลาเล่นเกม ทำงานเป็นส่วนใหญ่ อาชีพจริงๆเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ ก็ใครสนใจจ้าง เขียนเว็บ เขียนแอป วางระบบ หรือปรึกษาไอทีก็จ้างได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ของลังนี้ที่ ค้างอยู่ อันนี้เห็นอย่างสุดจริงคือ เขาใส่มาเป็นกันกระแทกนะครับ มีนิดนึงเมมของ ตัว เพย์ หนึ่งนะ เป็นไว้เวลาเซฟเกมนะครับ memory card นี่น่าจะเป็นของเกมสามก๊กครับ อันนี้เป็นเกมเบสบอลที่ ค่อนข้างดังนะครับ เห็นบ่อย มีหลายภาค แต่ว่าเราเบสบอลไม่ใช่กีฬาที่เล่นกันแพร่แพร่หลายในบ้านเราก็เลย เออ ไม่รู้ว่ามันสนุกยังไง แต่ผมก็ชอบเล่นในวีนะ เพราะว่ามันออกกำลังกายได้นะครับ ตี มันทำท่าทางตีแล้วก็ตีได้จริง อ๋อ เปิดขัดครับ ขอโทษนะครับ ถ้าทำไม ถ้ามันจะมืดนิดนึงก่อนหน้านี้ เกมเพียบเลยครับ ลังนี้ก็จะเป็นลังแผ่นเกมครับ น่าจะเป็นแผ่นเกมซะส่วนใหญ่ ของ Xbox ครับ เอ่อ น่าจะเป็นสายไฟนะครับ เอ๊ะ ทำไมเกมแต่ละเจ้าชอบออกแบบอะไรให้แบบแตกต่าง แต่ดูจากดีไซน์ตรงเนี้ยก็เหมือนสายไฟปกตินะครับ แต่มีตัวนี้ด้วย ใครเล่น Xbox อยู่แล้วสายไม่มีนะครับ ก็รอซื้อได้ จริงๆ รอบนี้ได้ตัว Xbox มาสามเครื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาโชว์ อ้อได้หนึ่งอันอีกชุดครับ เป็นของ Xbox เหมือนกันนะครับ ขายเยอะเลย แต่มันจะเป็นคนละรุ่นกับของตะกี้นะครับ ดีไซน์ไม่เหมือนกัน น่าจะเป็นคนละยี่ห้อกัน Xbox นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์เกม เครื่องเกมของ Microsoft นะครับ ข้อดีของ Microsoft เมื่อก่อนก็คือเป็น อ่า เป็นระบบเปิดนะ ใครมาทำให้ก็ได้ ไม่เหมือนของ Apple ที่ค่อนข้างจะปิด พอทำเกมก็คล้ายๆกันครับ เปิดระบบให้คนอื่นมาจอยเยอะเลย แต่เมื่อก่อนมี Microsoft นี่ไม่ค่อยทำ ไม่ค่อยทำเรื่องฮาร์ดแวร์นะครับ หลังๆนี้มาทำก็ทำได้เจ๋งทีเดียว นี่มันจะเป็นเกมแนวของ Xbox ทั้งอุปกรณ์ Xbox เครื่อง Xbox เกมก็เป็นเกม Xbox นะครับ เอ่อ ไม่เคยเล่นนะครับ เพราะผมจริงๆยังไม่มีเครื่อง Xbox เลย แต่ถึงมีก็คงไม่มีเวลาว่างเล่นนะฮะ คู่มือครบนะครับ เป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะครับ ใคร เครื่องของเครื่อง Xbox สามหกศูนย์ จริงๆยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า Xbox นี่มันมีกี่รุ่นนะ เคยได้ยินชื่อ Xbox One Xbox สามหกศูนย์ นี่น่าจะเป็นเกมแนวขับยาน อืม คู่มือครบครับ นี่ ได้แผ่น V มาอีกแล้ว Dragon Quest อีกแล้วครับ แต่เป็นเวอร์ชันสอง อ่ะ เดี๋ยวนะ นี่มันเป็น โทษนะครับ ค่อนข้างเรียวนี่นะฮะ ทำตก อ๋อ เป็นคนละ อันนี้เป็น Source แต่อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน เห็นว่าเรามีทำตกนะครับ แต่ก็ไม่ตัดออก เอ่อ เพื่อเห็นความสมจริงในการถ่ายทำ จริงๆ เป็นมือใหม่นะ อย่างที่ว่าทำมาเดือนเดียวทุกอย่างยังไม่ค่อยพร้อมนะครับ ยังไม่มีขาตั้งกล้อง ยังไม่มีพื้นที่ในการถ่ายทำ นี่ครับ เกม Street Fighter เกมดังเลยครับ มีคู่มือครบด้วย ขายเท่าไหร่ดีนะ <laughs> ไม่ค่อยรู้ราคาแผ่น Xbox ด้วย โอ้โห แต่เวอร์ชันภาคนี้จำได้ว่าเล่นอยู่ใน เอ่อ ของ ps3 สนุกครับ อันนี้น่าจะเป็น มีแผ่นเกมบ้างนะครับ เดี๋ยวมาแกะดู แผ่นเกมครับพูดผิด <laughs> เอ่อ เครื่องเกมครับ แล้วแผ่นเกมมาตลอดละ คราวนี้มาเป็นมีเครื่องเกมติดมาบ้าง อันนี้เป็นเครื่อง Nintendo ds นะครับ ก็ใส่แผ่นเกมบอยตรงนี้ได้ แล้วก็ ใส่แผ่น ของ ds เองที่นี่นะครับ เปิดได้ไหมนะ อ้าว เปิดได้ด้วย เยี่ยม ใช้งานได้ปกติ โอเค มีเครื่องขายแล้ว <laughs> เพราะ ds นี่ขายดีฮะ มากี่เครื่องกี่เครื่องก็ขายหมด ใครยังไม่เคยเล่นดี เอ่อ เกมอะฮะ ลองกับ ds ได้ เพราะว่า มันเล่นได้ เอ่อ ทั้งของเกมบอยแล้วก็ ของ ds แล้วก็แฮ็กให้เล่นของเครื่องอื่นได้ด้วยนะ ซึ่งถือว่าเจ๋งมากๆ นี่แผ่นของ Sega Saturn นะครับ Sega นี่เป็นชื่อค่าย ส่วน Saturn เป็นชื่อเครื่องเกมนะ เกมอะไรไม่รู้นะฮะ แต่ว่ามี สอง มีสามแผ่นเลย โอ้โห น่าจะเป็นเกมดังนะฮะ เพราะว่าหน้าตาคุ้นๆอยู่ นี่ครับ สามแผ่นเลย บางคนอาจจะมองว่าทำไมแผ่นเกมต้องใส่ที่กันกระแทกด้วย เพราะว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจกับคนที่สะสมนะครับ เขาก็ไม่อยากได้แบบ ปกแตกๆ แผ่นแตกๆไปครับ ดังนั้นคนขายก็จะใส่ใจ เวลาส่งว่ามีกันกระแทกให้นะครับ เพราะอย่างที่รู้ว่าบ้านเราเนี่ยไปรษณีย์ไทยหรือว่า ค่ายไหนก็ไม่รู้แหละ เอ่อ ชอบโยน ชอบแบบ เราจะเห็นคลิปกันบ่อยครับ ไม่ได้ว่า เอ่อ ไม่ค่อยใส่ใจของเท่าไหร่ เอ่อ ก็เข้าใจว่าเขาอาจจะต้อง รีบ อ้าว ทำไม แสงแฟลชมันดับไป งง บางทีก็งงกับเครื่องเหมือนกัน เดี๋ยวมาถ่ายต่อครับ อ๋อ เพราะว่าแบตเตอรี่มันต่ำนะครับ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็เลย ปิดตัว แฟลชไปเพราะว่าใช้พลังงานเยอะ มาแล้วครับ ของ Xbox นะครับ Dead or Alive มันจะซ้ำกับรอบที่แล้วนะฮะ แผ่นนี้ แต่ปกติ Dead or Alive ก็ขายดีฮะ ดราก้อนบอล แต่ว่าของ part สอง part แรกนะฮะที่เป็นเครื่องแผ่นเกมอะ ดราก้อนบอลมาทั้ง พี เอส สอง ps3 เลย อันนี้มา Xbox Xbox ก็มา อืม โชคดีฮะ ไม่ค่อยไปเล่นเกม ก็เลยไม่จำเป็นต้องเก็บอะไรไว้เล่นเอง มีอะไรมาก็ขายหมด นี่ครับ เกมน่าสนใจมาก Fitness Party ครับ เรามาปาร์ตี้ด้วยกันออกกำลังกายกันฮะ ดูเลยครับ น่าเล่นมาก อืม แบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวมาถ่ายต่อนะครับ มีคู่มือครบนะครับ แผ่นนี้โพสต์ขายเมื่อไหร่น่าจะขายดี เพราะว่าคนซื้อวีส่วนมากก็เป็นสายออกกำลังกายทั้งนั้นฮะ